สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ ช่วงปีใหม่ได้ไปไหนหรือเปล่า ไม่ได้ไปเลยใช่ไหม บางคนไม่ได้ไปครูป้อมไม่ไปเลย เพราะว่ากลัวติดโควิดนะคะ มันอันตรายมากเลยนะลูกนะ เด็กๆต้องหมั่นล้างมือจำได้ไหมที่ครูเคยสอนล้างมือบ่อยๆนะคะ เดี๋ยววันต่อไปคราวต่อไปครูจะมาทบทวนการล้างมือให้เด็กๆอีกครั้งนึงแต่วันนี้เด็กๆคะเด็กๆได้แฟ้มเอกสารอันนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเปิดขึ้นมาดูก่อนว่าในเนี้ยในแฟ้มเนี้ยครูให้งานอะไรไปบ้างนะลูกนะ ให้เด็กๆลองเปิดดูนะคะลูกอ่ะอย่างเช่นนี่เลยหน้าแรกเลยนะคะลูกจะมีนี่เลยค่ะ นี่คือบัญชีคำของคำพื้นฐานของอนุบาลนะลูกนะ อันนี้เป็นการฝึกอ่านแล้วฝึกเขียนด้วยนะคะ ให้เด็กๆลองฝึกหัดอ่านดูให้ผู้ปกครองสอนดูก็ได้นะคะลูกคำง่ายๆพวกนี้นะคะ เป็นคำพื้นฐานที่อนุบาลจะต้องเรียนรู้แล้วต้องรู้อ่านให้ได้นะคะลูกมันจะมีคำแล้วก็มีเขียนตามรอยปะดูภาพแรกภาพนี้ภาพอะไรคะ ภาพหมู มันก็จะมีคำออกมาแบบนี้ค่ะหอ มอ อู หมู เวลาเด็กๆเขียนเด็กๆก็ต้องสะกดอ่านต่ออ่านตามไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการฝึกตัวเองให้อ่านได้ ไม่อย่างนั้นถ้าเด็กๆเขียนอย่างเดียวเลย เขียนอย่างเดียวเขียนตามไปเรื่อยๆ เด็กๆจะจำไม่ได้เลยว่าคำนี้มันสะกดยังไงบ้างนะคะ เด็กๆต้องสะกดไปด้วยเขียนไปด้วยนะคะคำว่าหมู หอ มอ อู หมู ไม่ยากใช่ไหมคะ มีเยอะเลยนะคะ มีหลายคำเลยคำนี้นักเรียนขาลองดูซิมันคือภาพอะไร ภาพดอกไม้นะคะ ดอกไม้สะกดยังไง ดอ อกอ ดอก มอ ไอ ไม้ ไม้โทไม้ ดอกไม้ ยากไหมคะ ไม่ยากนะลูกนะ ต่อไปนักเรียนลองดูซิภาพอะไร ภาพกางเกง กางเกงสะกดยังไงล่ะอ้าวดูสิค่ะ ลองหัดอ่านดูกอ อางอกาง กอ เอ งอ เกง กางเกง ถ้าเด็กๆจำไม่ได้ เด็กๆก็ให้แม่สอนอ่านนะคะ แม่จ๋าแม่จ๋าสอนหนูอ่านหน่อย หนูอ่านไม่ได้ หนูจำไม่ได้ แล้วเวลาที่แม่สอนปุ๊บหนูต้องจำนะคะ เนี่ยมันมีทั้งหมดประมาณ 20 กว่าหน้า ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกลูกนะคะ ให้นักเรียนฝึกเขียนวันละหนึ่งหน้า เขียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าโรงเรียนจะเปิด ไม่จำเป็นต้องทำหมดเล่มนะ แต่ว่านักเรียนจะต้องทำทุกวันวันละหนึ่งหน้านะคะ วันละหนึ่งหน้าเท่านั้น แล้วเปิดเมื่อไหร่แล้วนักเรียนเอามาส่งครูด้วย ที่สำคัญเวลาที่นักเรียนเขียน เขียนเสร็จปุ๊บหอมออูหมูจนตัวสุดท้าย อย่าลืมว่ามันมีภาพใช่ไหมลูก มันมีภาพปุ๊บนักเรียนจะต้องทำยังไงกับภาพดีทำยังไง ถูกต้องระบายสีเก่งมากค่ะ เราต้องระบายสีทำวันละกี่หน้าจำได้ไหม วันละหนึ่งหน้าเท่านั้นนะคะ ให้เด็กๆทำทุกวันทำทุกวันเช้ามาปุ๊บเหมือนนักเรียนมาโรงเรียนเลยค่ะ นักเรียนมาโรงเรียนทำยังไงก็ทำอย่างนั้น มีแบบฝึกหัดหยิบขึ้นมานั่งทำนั่งอ่านวันละหนึ่งหน้านะคะ ไม่ใช่แค่นี้นะลูกนะ นักเรียนยังมีอีก เพราะว่าครูบอกแล้วว่า ในนี้ในแฟ้มนี้มีเยอะแยะเลย อันนี้คือภาษาไทยนะคะ ต่อไปก็ยังมีอีกเล่มนี้จำได้ไหมเล่มนี้เล่มอะไร เลขอาราบิก คัดเลขอาราบิกเนี่ยบางคนยังทำไม่เสร็จเลยนะคะ แต่นี่ของสุชานาถเขาทำได้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนักเรียนขาครูจะปั๊มคำว่าการบ้านให้นักเรียนทำเหมือนกันเลยวันละหนึ่งหน้านะคะทำบัญชีคำพื้นฐานหนึ่งหน้าทำคณิตศาสตร์หนึ่งหน้านะคะทำวันละหนึ่งหน้าแบบนี้ทำทุกวันเหมือนกันเลย เรามีวันละกี่งานแล้ว2งาน วันละ2งานแล้วนะคะ ดังนั้น2เล่มนี้นักเรียนต้องทำทุกวันวันละ1หน้า เล่มที่1เล่มที่2จำได้ไหมคะนะจำนะลูกนะ อันนี้เราต้องทำวันละ1หน้าทั้ง2เล่มเลยนะคะ ต่อไปยังมีอีก ในแฟ้มยังมีอีกยังมีงานเยอะแยะเลยนะคะ แต่นักเรียนค่อยๆทำค่อยๆทำไป เหมือนเรามาโรงเรียนนะลูก เรามาโรงเรียนเราทำอะไรเหมือนกันเลย เราสมมุติว่าที่บ้านของเราคือโรงเรียนนะคะ มันจะมีใบงาน สัปดาห์นี้ วันเสาร์หน้าเป็นวันเด็ก เป็นวันเด็กครูก็มีนี่เลย ใบงานเกี่ยวกับวันเด็กมาให้นักเรียนทำนะคะ ใบงานเกี่ยวกับวันเด็กเราจะมารู้จักกันว่าคำขวัญวันเด็กปี 64 นี้ มีว่าอะไรบ้าง ดูนะคะลูกอ่ะพูดตามครูก่อนก็ได้นะ เด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติ ด้วยภักดีมีคุณธรรม เอาใหม่นะอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติ ด้วยภักดีมีคุณธรรม เป็นคำขวัญประจำวันเด็กของปี 2564 เด็กๆรู้ไหมว่าใครเป็นคนแต่งคำขวัญ ใครรู้บ้างเอ่ย นายกรัฐมนตรีเป็นคนแต่งคำขวัญอันนี้ขึ้นมาคำขวัญวันเด็กประจำปี 2564 นะคะ นายกรัฐมนตรีของเราชื่ออะไรนะ ใครจำได้ชื่ออะไรลุงอะไรนะ ลุงตู่ใช่ลุงตู่ประยุทธ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนแต่งคำขวัญอันนี้มาให้เด็กๆทั่วประเทศไทยเลยนะคะ เดี๋ยวลองทบทวนกันใหม่อีกครั้งหนึ่งคำขวัญประจำวันเด็ก เด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติ ด้วยภักดีมีคุณธรรมนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะ เขียนตามรอยปะตรงนี้เลย เด็กไทยวิถีใหม่ เขียนตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วระบายสี สถานที่ที่เด็กๆอยากไปมากเลยก็คือสวนสนุก วันเด็กเด็กๆอยากจะให้พ่อให้แม่พาไปสวนสนุก ก่อนที่จะพาไปสวนสนุกต้องระบายสีให้สวยก่อนทำได้ไหมคะทำเสร็จแล้วระบายสีเสร็จแล้วปุ๊บอย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายทำยังไง ประเมินงานหน้ายิ้มให้ครูด้วย พอนักเรียนทำเสร็จผลงานของนักเรียนเรียบร้อยแล้ว เหมือนเดิมค่ะ เราหยิบมาจากตรงไหน เราก็เก็บไปตรงนั้นใส่เข้าไปในซองเหมือนเดิมเลย เราก็เก็บเข้าซองไปเลยค่ะ นี่คือเสร็จหนึ่งงานแล้วหนึ่งงานการระบายสี ระบายสีภาพคำขวัญวันเด็ก กิจกรรมวันเด็กนะคะ ในสัปดาห์นี้วันเสาร์นี้อย่าลืมนะ ถ้านักเรียนจะไปไหน นักเรียนต้องสวมแมสด้วยนะคะ แล้วเวลาออกจากบ้านอย่าลืมจำเบอร์โทรศัพท์พ่อแม่ไว้นะ ถ้าเราหลงเรายังโทรหาพ่อหาแม่เราได้ งานในแต่ละวันนะคะ เดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้อีกครั้งหนึ่งแต่ที่สำคัญคือ งานที่ 1 งานที่ 2 นักเรียนจะต้องทำทุกวันวันละ 1 หน้า แล้วก็นี่ค่ะ งานนี้คำขวัญวันเด็ก กิจกรรมวันเด็กที่เด็กๆชอบนะคะ อีกหนึ่งงานเข้าใจไหมคะ ค่ะ แล้วอย่าลืมนะนักเรียนขาเล่มนี้ มันอยู่ที่นักเรียนใช่ไหม อ่านด้วยนะคะ อ่านด้วย เดี๋ยวเปิดเรียนมาแล้วเราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะอัดคลิปส่งมาให้นักเรียนดูใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ